J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
อันนี้ค่ะ老师ค่ะ你好，老师小朋友好，你好吗？我อะไรคะ啊，谢谢。今年几岁？三岁。三岁。你叫什么名字？ชื่ออะไรคะ我叫น้องอะไรเก่ง好棒哦我叫น้องอะไรคะ เลลาเห็นไหมเสียงดังเก่งด้วยคนอื่นตอบด้วยนะคะ ตอบด้วยทุกคน你叫什么名字我叫น้องอะไรคะจ้ะ你读什么学校อยู่โรงเรียนอะไรคะ我读อะไรคะ我读จันอยู่โรงเรียนอะไรคะ我读我读จันวิทยา学校ค่ะต่อไปช่วยนับเลขให้ฟังหน่อยยี่
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
โอ้好棒啊！再来一遍啊！一、
一、二、
三、
四、五、六、
七、
八、九、十。
啊，ต่อไป十一、十一、十二、十三、十四、十五、十六、十七、十八、十九、二十。二十แปลว่าเท่าไหร่คะยี่สิบ二十แปลว่ายี่สิบอะไรแล้วนะ十一、十二、十三、十四、十五、十六、十七、十八、十九、二十。ตาเล็กอะไรเห็นเลยคะ
眼睛、
嘴
嘴巴、
牙
齿、
耳
耳
头
头、
手
手、
แล้วนะ眼睛
眼睛、
鼻子嘴巴牙齿耳朵头手眼睛鼻子嘴巴牙齿耳朵头手โอเคต่อไปนี่อะไรคะ
ปอ
เต แน่ เอาต่อไป อันนี้อะไรคะเกอ เกอ เฮ เฮ จี ชี ชี จื ชื่อ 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 日 子 次 四一五มา ป้า พ่อ มอ ฟอ ปอ พอ มอ ฟอ เต เท เน เก ก ก ค ฮ จี ชี ชี กา คา ฮ จี ชี จื ชื่อ ชื่อ 日 子 次 四一五มากาคาฮ จีชีชี จืชื่อชื่อ日 子次四一五
一五
เอาน้องอ่านเองปอ มาพร้อมกันค่ะปอ เต เฮ งอ เล ก เฮ ฮ จี ชี ชี จื ชื่อ ชื่อ 日 子 次 四一五ต่อไปนี่อะไร ตา เสี่ยว 上下日月月ตาแปลว่าอะไรคะ ใหญ่อยู่ออนไลน์เคยเรียนแล้วนะมีคำศัพท์ด้วยเสี่ยวแปลว่าเล็ก上แปลว่าบน下日แปลว่าพระอาทิตย์月แปลว่าพระจันทร์นะคะ大大小上下玉玉月月อ่าพอ ต่อไปเราจะมาอ่านผลไม้นะคะ
เฮ้ยยังมีสีขาวอยู่ ยังมีสีขาว
อ่าต่อไป อ่านพร้อมๆกันนะ แม่กี่อุ้ยไม่ไม่ทำค่ะ
อ่า
อ่าต่อไปเราจะมาดู อันนี้อะไรคะ สตรอเบอรี่ เอาอะไรคะสตรอเบอรี่เรียกว่า草莓草莓草莓แปลว่าสตรอเบอรี่草莓葡萄葡萄แปลว่าองุ่นเคยกินองุ่นไหม องุ่นทั้งหมดมีกี่สี มีสีอะไรกับสีอะไรอ่ะ ใช่ม่วงกับเขียวค่ะ 葡萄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 苹果苹果苹果แปลว่าอะไรคะแอปเปิ้ล 荔枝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 แปลว่าลิ้นจี่นะคะ 菠萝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 แปลว่าสับปะรดนะคะ香蕉香蕉香蕉แปลว่ากล้วยหอม香蕉แปลว่าอะไรคะกล้วยหอม กล้วยหอมค่ะกล้วยมีหลายชนิดมีกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยอะไรเยอะแยะไปแต่ว่า香蕉แปลว่ากล้วยหอม香แปลว่าหอมเจียวแปลว่ากล้วยกล้วยหอม香蕉西瓜西瓜西瓜แปลว่าแตงโม橘子橘子แปลว่าส้มนะคะ橘子แปลว่าส้ม草莓草莓草莓葡萄葡萄苹果苹果苹果芒果芒果荔枝荔枝香蕉香蕉西瓜西瓜橘子橘子อ่ารับแล้วนะ草莓草莓草莓葡萄葡萄苹果苹果苹果荔枝荔枝菠萝菠萝香蕉香蕉西瓜西瓜橘子อ่าแดงอะไรคะ草อะไร
ไม่ใช่
ชีอะไรคะ橘橘子อ่าเก็บก่อนนะอันนี้เก็บก่อนต่อไปเราจะมาอ่านคำศัพท์ทั่วไปคุณปู่ย่าตายายก่อนนะเราจะมี อ่านี่เรียกว่าอะไร ทีวีเอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้ดู
เอาไว้ดูนะคะไม่เล่นค่ะไม่เล่นนะ
เอาไว้ดูโทร
อ่ะ
ทัศน์
电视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 电话电话电话飞机飞机飞机手表手表手表书包书包照相机照相机剪刀剪刀แล้วนะนะ电视电视电视电话电话飞机飞机手表手表书包书包照相机照相机剪刀อ่านี่เก็บอ่ะเราอ่าน电电视
โทรศัพท์
เครื่องบิน อ่าต่อไปอันหนึ่งนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยเย้เย้ เย้เย้ 奶奶爸爸妈妈哥哥姐姐弟弟妹妹妹妹爷爷爷爷奶奶爸爸妈妈哥哥姐姐弟弟妹妹 อ่ะลองดูสิเย้ 妹妹เก่งมากอ่ะเราจะมาร้องเพลงแล้วนะ一二三大大三四五六水里游七八九开皮球十十十好朋友啊，那罗了，一二三大大三四五六水里游七八九开皮球十十十好朋友啊，站起来，เราจะมาเต้น头儿肩膀洗饺子，洗饺子，洗饺子，头儿肩膀洗饺子，眼耳鼻含口เดี๋ยวกันนะ头儿肩膀洗饺子，洗饺子，洗饺子，头儿肩膀洗饺子，眼耳鼻含口เดี๋ยวขึ้น头儿肩膀洗饺子，洗饺子，洗饺子，头儿肩膀洗饺子，眼耳鼻含口ตบมือให้ตัวเอง อ่าวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ谢谢老师谢谢老师老师再见บ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ